สวัสดีจ้าเด็กดี มานอนซุกผ้าห่มอุ่นๆ แล้วฟังนิทานของแม่นะจ๊ะ กาลครั้งหนึ่ง ในท้องทะเลสีครามแสนสวย มีม้าน้ำตัวน้อยชื่อน้องโป ผู้มีพุงป่องน่ารัก แต่นิสัยขี้ลืมสุดๆ วางของไว้ตรงไหนก็จำไม่ได้สักที วันหนึ่ง น้องโปทำหอยสังข์เป่าเพลง ของรักของหวงหายไป น้องโปว่ายวนไปมา จนไปเจอแว่นขยายวิเศษที่ทำจากฟองอากาศใสแจ๋วเข้า พอน้องโปลองส่องแว่นขยายดู ว้าว โลกใต้ทะเลดูใหญ่โตและน่าตื่นเต้นขึ้นทันตาเห็นน่ะลูก เขาเห็นพี่ปูตัวจิ๋วกำลังเต้นระบำ เห็นลายสวยๆ บนดอกไม้ทะเลที่เขาไม่เคยสังเกตมาก่อน และทันใดนั้น ผ่านเลนส์แว่นขยาย น้องโปเห็นแสงวิบวับใต้ก้อนหิน เย้ เจอแล้ว หอยสังข์เป่าเพลงนั่นเอง น้องโปดีใจกอดหอยสังข์แน่น แล้วสัญญากับตัวเองว่า ต่อไปนี้จะใช้ดวงตาคู่สวยมองสิ่งรอบข้างให้ละเอียด เหมือนตอนใช้แว่นขยาย จะได้ไม่ลืมของอีกไงจ๊ะ คืนนี้หลับฝันดีนะจ๊ะ เด็กเก่งของแม่
The sea is deep, secrets that I must keep.